ใครก็ตามที่ณตอนนี้นะคะ คุณกำลังเป็นคนที่ตามหาความเป็นตัวตนของตัวเอง อยากทำงานในสิ่งที่ตัวเองรัก อยากทำงาน คุณรู้ลึกๆ ต้องบอกว่าคุณรู้ลึกๆว่าคุณไม่ธรรมดา คุณรู้ลึกๆว่าคุณเกิดมาบนโลกใบนี้มันเหมือนคุณมาทำอะไรบางอย่าง คุณเหมือนกับการที่ว่าคุณรู้สึกว่าในใจลึกๆคุณมีภารกิจหรือมีอะไรบางอย่างที่คุณอยากจะทำให้มันสำเร็จลุล่วงอะค่ะ นะคะ ขนลุกจังเลยนะคะ คุณกลับไปทำสมาธิไปฝึกตัวเองนะคะ หลายคนนะคะครูเปรมเคยเป็นคนนั้นที่แบบเราทำงานอะไรก็ไม่สุดเป็นครูก็อย่างนั้นเป็นแม่ค้าเป็นอะไรต่างๆเป็นพิธีกรเราทำมาเยอะแล้วแต่เรารู้สึกว่ามันยังมีสิ่งหนึ่งยังตามหาตัวตนซึ่งตอนนั้นครูเปรมก็ตามหาไม่เจอนะครูเปรมทำงานนายหน้าเป็นครูเป็นนายหน้านะคะตอนที่ทำนายหน้าเราก็ยังรู้สึกว่าไม่สุดนะคะทุกคนจนสุดท้ายครูเปรมมาเข้าใจเรื่องจิตวิญญาณมาเจอเรื่องของเลขศาสตร์แล้วเนี่ย ครูเปรมถึงมาเจอว่าอ๋อจริงๆแล้วฉันตามหาสิ่งนี้คือครูเปรมตามหาความเป็นแสงสว่างในตัวเองดังนั้นครูเปรมขอพูดกับคนที่รู้ตัวว่าคุณคือแสงสว่างที่รักถ้าณตอนนี้คุณยังไม่ได้เจอนะคะงานที่คุณชอบ งานที่เป็นอิสระเราเกิดมาบนโลกใบนี้เพื่อมีชีวิตที่อิสระและผาสุกทุกคนก่อนหน้านั้นครูเปรมยังเข้าไม่ถึงครูเปรมก็มีแต่ความสงสัยแต่ก็ปฏิบัติมานะจ๊ะที่รักยังปฏิบัติมาดังนั้นถ้าคุณเองยังมีคำถามคำตอบและมีเป้าหมายในชีวิตว่าคุณอยากจะมีชีวิตที่อิสระและผาสุก คุณจงฝึกสมาธิไปเมื่อวันหนึ่งคุณจะได้ทำงานตามแรงดลใจของคุณเพราะการที่เราฝึกสมาธิค่ะ คุณจะสามารถเข้าถึงหรือสื่อสารกับตัวตนภายในซึ่งตัวตนภายในก็เป็นตัวตนที่เชื่อมต่อกับคุรุยิ่งใหญ่เป็นตัวตนเดิมแท้และก็เป็นจักรวาลเป็น แล้วก็ที่สำคัญคุณก็จะสามารถเชื่อมต่อกับพลังงานต่างมิติที่เป็นครอบครัวเดิมแท้ของเราที่คอย support ให้คุณได้ทำงานในสิ่งที่ตัวเองรักงานตรงนั้นจะเป็นงานที่คุณรักจะเป็นงานที่ส่งเสริมตัวเองเป็นงานที่สร้างคุณค่าให้กับตัวเองและผู้คนบนโลกใบนี้ คนที่ไม่เข้าใจจะแล้วแต่นะครูเปรมพูดกับแสงสว่างดังนั้นถ้าคุณรู้ในใจลึกๆว่าคุณเนี่ยมีอิทธิพลคุณเป็นคนหนึ่งที่คุณจะมาสร้างอิทธิพลด้านดีต่อผู้คนกลับไปฝึกสมาธิที่รักไปฝึกสมาธิอย่างน้อยวันละ5นาทีแต่ครูเปรมเนี่ยตอนแรกที่ครูเปรมฝึกสมาธินะครูเปรมก็มาได้คำตอบแล้วแหละแต่จะเล่าให้ฟังว่าครั้งแรกๆที่ครูเปรมฝึกสมาธิเนี่ยตรงจักระที่4ตรงนี้ของครูเปรมเนี่ยมันจะมีพลังมากเลยค่ะทุกคน มันจะมีพลังวูบวูบวูบ แล้วบางคนที่เป็นลูกศิษย์ครูเปรมบางคนเขาก็จะมีที่รู้สึกสัมผัสถึงได้พลังงานถึงตรงนี้นะที่จักระที่3ที่ท้องเงี้ยนะคะดังนั้นถ้าคุณคือแสงสว่างที่รักนะคะตามเสียงนี้มาครูเปรมจะไปบอกหลังจากที่คุณวิวัฒน์พลังงานข้อที่2คุณจะได้ประโยชน์อะไรบ้างหลังจากที่เมื่อคุณปฏิบัติตัวอย่างต่อเนื่องนะคะไปดูข้อที่2